สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Only One นะครับ ที่แปลว่าเพียงหนึ่งเดียวนะครับ เกมนี้ก็เล่นมานานแล้วนะครับ เล่นจนถึงด่านที่ 31 แล้วนะครับ แล้วเพิ่งมารู้ตัวว่าเราควรที่จะอัดแล้วก็เอาลง YouTube โอเค เกมถึงมันจะเป็น 8 บิตนะครับ แต่มันก็สนุกดีนะครับ เล่นข้ามเวลาก็ได้ อย่ามองว่าเกมแบบนี้มันปัญญาอ่อนเลยนะครับ แค่คนวาดเขาขี้เกียจวาดเท่านั้นเองนะครับ โอ้ยเฮ้ยเจ็บ โอ้ย โอ้ย ถ้ามองบนขวาบนของหน้าจอผมนะครับ คุณก็จะเห็นว่ามันมีหลอดหัวใจอยู่นะครับ โอ้ยเจ็บ โอเค ตัวนี้นะครับ ถ้าเราฆ่าตอนที่โล่มันยังไม่พังนะครับ เราก็จะได้โล่มันมาด้วยนะครับ นี่ไงครับ แต่ผมต้องการหัวใจมากกว่าโล่เลย เฮ้ย ผมไม่ได้หัวใจเลยครับทุกคนครับ นี่ไงได้แล้ว โอเคนะครับ โล่ผมจะแตกแล้ว โจ้ยโล่แตก โอ้ โอ้ยไม่ ไม่หยุดมันมาดีก่อนไม่เดี๋ยวก่อนเอาหัวใจมาเทไม่ หยุดหยุดหยุดก่อนขอร้องละนะหยุดไม่ ไม่ โอ้โอ้โอเค หยุดมันวาบก้าวอือ ไม่หยุดหยุด หยุด เอามา หัวใจว่าไม่ ไม่ละไม่อืออะอะ เฮ้ยอย่า เอ้ยแม่งไม่โดน อ้าวหัวใจไป เว้ย ตายได้แล้ว ตาย เออเว้ยตายยาก เฮ้ยนะครับกล่องนี้จะมีสมบัติอยู่แล้วก็ต้องฆ่าตัวที่มัน มีกุญแจนะครับ อ้าว โอ้ยกูไม่มีโล่ ไม่มีโล่ โอ้ โอ้ยเออ เยี่ยม เอ๊ะไข เออแล้วมึงมาสปอนอะไรตรงนี้วะเนี่ยเอ้ยกูเก็บก่อน โอ้ยเกลียดแม่ง โอ้ยได้ อือ อือโอเคเยี่ยม หยุดซ่อมหยุดโอเค อย่าอย่าตีแล้วกู เฮ้ยอืมโอ้หัวใจโอ้กิ้งไปทางนั้นด้วยโอ้เยี่ยม เฮ้ย อะไรเนี่ยตำรวจ จะตกแมปเปล่าอืออือเรียบร้อย ก็ล่วงหมดเลยสุดยอดจริง อึด เอ๊ะผมน่าจะซื้อ skill ใหม่แล้วได้แล้วดีกว่า skill โอเค นี่ไง ซื้อ โอ้ ว้าว ได้ skill ใหม่แล้ว skill อะไร อ๋อมึนหัว โอเค เยี่ยม กูยังไม่เจอตัวกุญแจเลย โอ้ อยู่นะ เอากุญแจมาดิ โอ้ย โอ้ย สำเพ็ง โอ้ย โอ้ย กุญแจ โอ้โห โลแตก โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห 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 ชีวิต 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 โอเค ดัน เออ สตันไป โอ้ย เจ็บ แตก อือ อือ จื้อ เรียบร้อย เป็นอะไร อะไร คิดแค่ทำไม ไป บล็อกทำไม โอ้ย แย่จังเลย อ่ะ ถ้าเราแช่แข็งมันจะไม่ฟื้นคืนชีพนะครับ เออ เยี่ยม ทำไมพวกนี้มันชอบตีอย่างไรวะ เป็นอะไรเนี่ย วิธีฆ่ามันง่ายๆนะครับ ก็คือตีแม่งตกไปเลยนะครับทุกคนนะ อย่างนี้นะครับ ฆ่ายากจังวะ โอ้ เยี่ยม ร่างไม่สไลด์เลย ก็ต้องรอมันมารวมกัน แล้วก็ เออ นั่นแหละ เยี่ยม ตำรวจนี้ค่อนข้างที่จะอึดนะครับทุกคนครับ ฟัน 3 ทียังไม่ตายเลย โอ้ กุญแจ กุญแจ โอเค เยี่ยม สตาร์ทไปก่อน โอ้ เยี่ยม สตาร์ทอีกรอบ และ โอ้ย เกือบโดนยิงแล้ว <coughs> ดาบเรานี่เป็นดาบเรืองแสงเลยนะครับ อันนี้ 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 อือ อือ ฮึดจ้า สตาร์ทอีกรอบ โอ้ เออ อ้อ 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 โอ้ย เย้ย โอ้ ว้าว ยิงโลอย่างนี้สงสัยพ่อเป็นป้อมปืนแน่ๆเลยครับคุณครับ ยากจังวะ โอ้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  โอ้ไม่นะ โอ้ หยุดก่อน โอ้ ไม่กอดไม่ไม่วันไม่วันแพ้ไอ้บอสโง่ๆอย่างนี้แน่นอน โอ้ยกูใช้ skill ไปโดนสักที โอ้โอ้ยเอ้ยแม่ง นะยากจริงๆมึงอืม ว้าว้า ไม่ ไม่ อยากเกิดไป เอ้า นี่คืออะไร อ๋อ เกิดปุ๊บน่าจะมีโล่นะครับทุกคนครับ มันก็ต้องมานั่งเล่นใหม่อาข้ามเลยแล้วกันนะ โอ้ไม่อะ <coughs> และแล้วมันก็กลับมาอีกครั้ง อืม อืม ครั้งนี้มันไม่ค่อยหนีนะครับ ผมก็เลยชนะง่ายหน่อย โอ้ย เดี๋ยวอย่าพึ่งครับ ขอเดินก่อน หยุดอย่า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 พึ่ง โอเค <coughs> อืม เดี๋ยวซื้อน่ะเงินไม่มี โอ้ย ตกใจหมดแม่งเลย โจ ฟัน โจฟัน ฟัน แตกอืม เออ ไปเลย ปิ้วเรียบร้อย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย คืออะไรอ่ะ อ๋อเพราะฟันได้ง่ายๆเลยนี่หว่า อ๋อ แต่แค่มันจะไม่ตกแบบ น่าจะง่าย หรือเปล่า เอ้า มีกล้องอย่างนี้ด้วยอ่ะ เออเฮ้ยล่วง เออ อ้าว ไม่โดน ไม่โดน แข็ง อ้าว แข็งได้ดีหว่า หยุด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 ไม่ให้เว้ย โอ้ไม่โดน นี่กัน มานี่ มานี่กัน แม่ง เออ นั่นแหละเยี่ยม สอยนก แต่จริงๆมันคือค้างคาวนะครับทุกคนครับ เออทำอะไร แกน่ะทำอะไรอือ เฮ้ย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 ทำอะไรเฮ้ย ไม่ล่วงด้วย ไม่ล่วง เออ พักผิดตัวแม่ง เออนั่นแหละ เฮ้ยเฉลยแบ่งลุมเบย มันลุม มันลุมลุมกันใหญ่เลย เออขาดแต่สองตัวก็บุญแล้ว เห็นนะครับทุกคนครับสำหรับเกมอะไรนะ Alone อาเรล Only One นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็ด้วยนะครับ ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับวิ ว้า โอเคครับ เจอกัน part หน้านะครับ วู้ฮู้